โสดไม่ถึงปีตอนนี้มีคนใหม่จริงหรือไม่ บ้านขอนแก่นของมิน ลาช่องเจ็ด อกหักในรอบ ห้า ปี ถูกเชียร์ให้คบกับพระเอกรุ่นพี่ ทั้งสวยเก่งและรวยค่ะ แม้จะเพิ่งฉีกสัญญาไม่ไปต่อกับช่องเจ็ดแล้วนะคะ เลือกเป็นนักแสดงอิสระก็ฮอตประหลอดแตกเลยแหละค่ะสำหรับสาวมินพีชญาทำเอาหลายคนช็อกหลังจากนางเอกสาวประกาศโสด ล่าสุดเปิดใจครั้งแรกถึงสาเหตุของการเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างไฮโซโอ๊ตหลังจากคบกันมา ห้า ปีค่ะถามว่าเกิดอะไรขึ้น มินว่าเป็นปกติของความรักที่เดินมาถึงจุดหนึ่ง มันมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่สุดท้ายไปด้วยกันไม่ได้ก็จบลง จบแบบสวยงามนะ เราพยายามเต็มที่แล้ว ค่อยๆทบทวนอย่างอาทิตย์แรกเองเนี่ย เราก็ทบทวนว่าจะเป็นเพื่อนกัน มินก็ไม่ได้บอกใครนะ อยู่คนเดียว ที่บ้านเนี่ยเป็นอาทิตย์แบบอยู่คนเดียวเป็นอาทิตย์เลยนะ สาเหตุมาจากอะไรก็อาจจะเพราะว่าคนสองคนไม่เหมือนกัน สุดท้ายไปด้วยกันไม่ได้ เราก็มีการปรับ เชื่อได้ว่าเราเต็มที่แล้วเกิดความรักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ห้า ปีที่ผ่านมา เรากล้าพูดเลยว่าเราเต็มที่กันมากๆ มินก็เสียใจ เป็นธรรมดาเนาะ เราก็มนุษย์คนหนึ่ง เจอเรื่องแบบนี้ช่วงแรกก็เสียใจ อยู่คนเดียว พอครอบครัวเริ่มรู้ พี่ชายก็รับไปกินข้าว คุณพ่อคุณแม่ก็น่ารัก ก็เป็นสามคนแรกที่รู้ จากนั้นค่อยๆรู้ครอบครัวก็เป็นกำลังใจที่สำคัญมาก มันเป็นช่วงที่สูญเสียอะไรบางอย่างไป มันไม่เหมือนเดิม เราต้องปรับตัว แต่มินคิดว่าเราจบกันด้วยดี ยังมีมิตรภาพที่ดีถามว่าเสียดายเวลาไหม มินเชื่อว่าเต็มที่กันแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวเป็นโสด และทั้งครองความสวยความโสด ก็เป็นเหตุให้นางเอกสาวหน้าหวานนั้น ล่าสุดโพสต์ภาพเป็นรูปบิกินี่ค่ะ โหต้องบอกว่าความสวยของเธอครั้งนี้ไม่ธรรมดาค่ะ พร้อมแคปชั่นสั้นๆ เชิงมีนัยว่าไม่อยากโสดข้ามปีทำไงอะ เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาแซวกันยกใหญ่พร้อมกับจับจิ้นกับพระเอกที่เพิ่งโสดใหม่ๆอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ แหมงานนี้ก็คงต้องรอติดตามความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ